การพิจารณาคดีเกี่ยวกับโครงการในการแก้ปัญหาราคาข้าวที่มีความแตกต่างกันนะครับระหว่างสองรัฐบาลกำลังจะทำให้ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองนั้นบานปลาย ซึ่งเป็นผลมาจากมาตรฐานการทำงานที่แตกต่างกันของปปช.ติดตามจากช่วง DNN FOCUS ครับ
DNN FOCUS เรื่อง ปปช.หยุดสองมาตรฐานก่อนบานปลาย การตรวจสอบโครงการประกันรายได้เกษตรกรของรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่พบว่ามีการทุจริตจดทะเบียนลมอย่างมากมายมหาศาล และส่งผลเสียหายเป็นภาระด้านงบประมาณของประเทศ ในระยะเวลา สอง ปีที่ดำเนินโครงการจำนวนกว่าแสนล้านบาท กลายเป็นหลักฐานสำคัญที่ชี้ให้เห็นถึงมาตรฐานของปปช.ในการเลือกปฏิบัติโดยเฉพาะการเร่งดำเนินโครงการเฉพาะกรณีโครงการจำนำข้าว เมื่อเปรียบเทียบกับคดีการทุจริตการระบายข้าวของรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เหตุผลที่ปปช.อ้างว่าได้เคยทำหนังสือเตือนพร้อมแนะนำเกี่ยวกับการดำเนินโครงการรับจำนำข้าวไปยังรัฐบาลแล้ว เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ปปช.มีมติแจ้งข้อกล่าวหานางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนั้น หากเปรียบเทียบกับโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรในรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ที่มีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี ปปช.เองก็เคยทำหนังสือเตือนเรื่องการทุจริตและมีข้อเสนอแนะเพื่อป้องกันการทุจริตอย่างเป็นทางการเช่นเดียวกัน คดีทุจริตระบายข้าวในสต็อกรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ทำให้น่าสงสัยอย่างยิ่งต่อการเร่งดำเนินคดีกับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเพียงฝ่ายเดียว โดยปปช.โดยเฉพาะนายวิชามหาคุณเร่งดำเนินการกรณีโครงการรับจำนำอย่างผิดปกติ ปปช.เคยทำหนังสือราชการที่ปช ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ทับ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ลงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น เรื่องข้อเสนอแนะเพื่อป้องกันการทุจริตในการแทรกแซงตลาดข้าวของรัฐบาล ซึ่งหากใช้มาตรฐานเดียวกันกับที่ปปช.ใช้ดำเนินการกับโครงการรับจำนำข้าว คดีทุจริตรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยไปก่อนหน้านี้นานแล้ว แต่การดำเนินการของปปช.กลับไม่เป็นเช่นว่า กรณีโครงการรับจำนำข้าว ปปช.ใช้เวลาดำเนินการไม่กี่วัน ขณะที่การตรวจสอบโครงการระบายข้าวของรัฐบาลอภิสิทธิ์ ถูกยื้อทอดยาวกว่า สี่ ปี โดยอ้างว่าเอกสารสูญหายจากน้ำท่วมปี ห้าสี่ ซึ่งเป็นน้ำท่วมหลังเหตุการณ์ที่มีการร้องเรียนโครงการระบายข้าวถึง สอง ปี หากเปรียบเทียบการพิจารณาทั้งสองคดีของปปช.ก็จะเห็นถึงความแตกต่างด้านระยะเวลาการดำเนินการอย่างชัดเจน ทำให้มองเห็นมาตรฐานการทำงานของปปช.ที่เป็นปัญหา โดยเฉพาะมาตรฐานด้านเวลา ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญ อันอาจส่งผลทำให้ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองบานปลาย